ขอเจริญพรญาติโยมศรัทธาสาธุชนและลูกหลานทุกๆคน วันนี้หลวงพ่อได้มีโอกาสมีเวลาได้มา บอกกล่าวเรื่องดีๆกับพวกเรา ก่อนอื่นก็ต้องขอ เป็นกำลังใจทุกคนในภาวะที่ โควิดก็ยังแพร่ระบาด บางคนก็อาจจะได้ฉีดวัคซีนแล้วนะอันนี้ก็ดีใจด้วย หลวงพ่อก็ฉีดวัคซีนแล้วไม่มีอาการข้างเคียงอะไร ก็ขอขอบใจความห่วงใยของทุกๆคน ที่สอบถามอาการมาทุกๆวัน แต่วันนี้ที่หลวงพ่อมาพบพวกเราก็ ด้วย เหตุสำคัญก็คือในช่วงนี้ก็ จะบอกกล่าวถึงเรื่องการ ทำบุญช่วยเหลือกัน โดยเฉพาะการช่วยในเรื่องของ เครื่องไม้เครื่องมือแพทย์ อุปกรณ์ทางด้านการแพทย์การพยาบาลต่างๆนี่ก็เป็นความจำเป็นที่พวกเราจะต้องช่วยกัน จัดหาและก็มอบให้กับ โรงพยาบาลและว่าหน่วยงานต่างๆที่ ขาดแคลน ที่หลวงพ่อพูดถึงคำว่าขาดแคลนเนี่ยก็เพราะว่าเรื่องโควิดเป็นเรื่องใหม่เรื่องใหญ่ และเป็นเรื่องหนักนะสำหรับพวกเราคนไทย คือทางภาครัฐเองก็แบกรับภาระนี้ค่อนข้างหนัก และก็ยังต้องการพลัง ต้องการ ความร่วมไม้ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจจากพวกเราคนไทยอีกมาก และในช่วงที่ผ่านมาหลวงพ่อก็มอบหมายให้กับคณะทำงาน ซึ่งก็จะมี หมอบีและเพื่อนๆในกลุ่มนาถะ ซึ่งก็ทุกคนก็เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเป็นลูกศิษย์วัด แต่พวกเราก็ทำงานกันมานานนานมากแล้วนะ แล้วก็ได้ทำประโยชน์กัน มากมาย และก็ทำทุกวัน ดังนั้นในช่วงนี้ก็จะมีเรื่อง ทั้งเรื่องเก่าเรื่องใหม่ มา บอกเล่าให้พวกเราฟังเพื่อให้พวกเราได้ร่วมทำบุญกัน หลวงพ่อก็ เริ่มงานใหม่ๆขึ้นมา ก็นำมาเล่าให้พวกเราฟัง บางครั้งก็อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆแต่บางงานก็เป็นเรื่องใหญ่ ที่หลวงพ่อกำลัง คิดกำลังทำอยู่ และก็จะพยายามสื่อสารกับญาติโยมลูกศิษย์ลูกหาผ่านช่องทางนี้ เพื่อให้เราได้เข้าใจให้ตรงกัน แต่หลวงพ่อมีความรู้สึกว่าพวกเราที่ อยู่ในเครือข่าย ที่ติดตามหมอบีติดตามหลวงพ่อเนี่ย ครับทั้งหมดก็ล้วนแล้วแต่มีความศรัทธา และทุกคนก็มีน้ำใจ เวลาหลวงพ่อบอกกล่าวเรื่องงานอะไรมาก็ ช่วยเหลือกันอย่างเต็มกำลัง ในช่วงที่ผ่านมาพวกเราก็ได้ไปไถ่ชีวิตโคกระบือ ซึ่งก็เป็นเรื่อง น่ายินดีนะ เราสามารถที่ไถ่ชีวิตโคกระบือได้600กว่าตัว มีผู้บริจาคเงินมาเข้ามา ก็มากกว่า 17 ล้านบาท นั่นก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่มากแล้วซึ่งหลวงพ่อเองไปไถ่ชีวิตโคกระบือมาตลอดชีวิต ก็ไม่เคยมีปรากฏการณ์ว่าจะมีคนร่วมบุญกันมากขนาดนี้นะ ก็เป็นเรื่องที่น่าดีใจ และหลวงพ่อต้องขอบใจทุกคนนะที่ ร่วมบุญกับหลวงพ่อในทุกๆเรื่องที่บอกกล่าวมา แต่ในโอกาสข้างหน้านะในอนาคต เราก็ยังมีอีกหลายเรื่องนะที่จะ ต้องช่วยกัน เพราะประเทศเรานั้นปัญหาพื้นฐานเรา อีกหลายเรื่อง ยกตัวอย่างเช่นเรื่องของผู้สูงอายุคนแก่คนชราเนี่ย ตอนนี้มาถึงเวลาที่บ้านเมืองเราก็มีผู้สูงอายุเต็มที่เลยนะ จาก 12 13 ก็จะขึ้นไป 14 15% ขึ้นไปเรื่อยๆนั่นคือ พันธกิจนะ และเป็นหน้าที่ของพวกเราที่เป็นลูกหลาน ที่ต้องดูแลปู่ย่าตาทวดของเรา ตายายบางคนก็ไม่มีลูกหลาน ปู่ย่าบางคนก็ ลูกหลานก็ไปดูแล แต่พวกเรายังมีสังคมที่มีน้ำใจ ดังนั้นโครงการดีๆที่หลวงพ่ออยากจะทำ นับจากนี้ไปก็เรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของการ สร้างเมืองให้คนชราอยู่นะ ที่ผ่านมาหลวงพ่อก็สร้าง เมืองให้ผู้ป่วยเอดส์อยู่ให้เด็กอยู่ นะ แม้กระทั่งหมาแมวนะเราก็สร้าง เมืองให้เขาอยู่สร้างที่พักให้เขาได้พักพิง แต่วันนี้หลวงพ่อก็มองเห็นว่า ผู้สูงอายุก็เป็นปัญหาหลัก ปัญหาใหญ่มากของประเทศไทยเรา และหลายๆประเทศทั่วโลกเขาก็มีปัญหาเช่นเดียวกัน แต่ประเทศเราเนี่ย ยังขาดนะขาดสถานที่ดูแลผู้สูงอายุ ขาดบ้านพักคนชรา และขาด กระบวนการหรือระบบในการดูแลช่วยเหลือคนชรา ก็ยังขาดแคลนอยู่ หลวงพ่อก็อยากจะเชิญชวนผ่านช่องทางนี้นะให้พวกเราได้ติดตาม นะช่วยกัน สร้างบุญสร้างกุศลช่วย กันดูแลปู่ย่าตาทวดของเราที่ไม่มีลูกหลาน ท้ายที่สุดนี้ก็ขอขอบใจขออนุโมทนาทุกคนนะที่ ติดตามหลวงพ่อและเป็นกำลังให้หลวงพ่อตลอดมา หลวงพ่อเชื่อว่า พวกเรา ยัง มีศรัทธา ที่จะร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศลสร้าง คุณงามความดี เพื่อบ้านเมืองของเราเพื่อลูกหลานของเราต่อไป ก็ขอให้คุณงามความดีทั้งหลายทั้งปวงเป็น พระปัจจัยเกื้อกูลแก่ชีวิตของทุกๆคนนะ ให้ประสบทั้งความสุข ความเจริญ และความสำเร็จ โดยทั่วทั่วกัน ทุกคนทุกคนเทอญขอเจริญพร